สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา กับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับฟังคลิปของนุ้ย และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ กดได้ตามนี้เลยค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น กำลังปานกลางที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส แต่ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า ในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนนะคะ พัดปกคลุมภาคเหนือ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือตอนบนมีอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ จึงขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะคะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้ ก็จะมีกำลังปานกลางค่ะ จึงทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จึงขอให้ชาวเรือนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะ สำหรับฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้นะคะ ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนเนี่ย เริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ จึงทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน มีการสะสมเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันค่ะ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบ องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ท้องฟ้าแจ่มใสสลับกับมีเมฆบางส่วนนะคะ มีลมอ่อนค่ะ อุณหภูมิตอนเช้า ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน สามสิบสาม องศาเซลเซียส และก็ตอนเย็นค่ะ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่ง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ที่อำเภอสีชน จังหวัดนครศรีธรรมราช มีฝนตกตอนเที่ยงถึงสองทุ่มค่ะ ฝนปานกลางนะ ปริมาณฝนตอนเที่ยงถึงหกโมงเย็นเนี่ย สองจุดหก มิลลิเมตร หกโมงเย็นถึงสองทุ่ม ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะ ที่อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง มีฝนตกปรอยๆนะคะ ตอน แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนค่ะ ปริมาณฝนตอน แปดโมงเช้าถึงเที่ยงเนี่ย ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร เที่ยงถึงหกโมงเย็น สองจุดสอง มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะ ที่อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา มีฝนตกเป็นละอองละอองนะคะ ตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงค่ะ ปริมาณฝนตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ ที่อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี มีฝนตกตอน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนตอน เก้าโมงถึงเที่ยงเนี่ย ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร เที่ยงถึง ห้าโมงเย็นนะคะ หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนค่ะ มีลมปานกลาง อุณหภูมิตอนเช้าเนี่ย ยี่สิบ องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน สามสิบ องศาเซลเซียส และตอนเย็นค่ะ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส วันนี้และพรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ที่อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงนะคะ แล้วก็ตกอีกทีตอน สี่โมงเย็นถึง สองทุ่มเลยค่ะ ปริมาณฝนตอนบ่ายโมงถึง หกโมงเย็น หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร หกโมงเย็นถึง สองทุ่ม หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าค่ะ อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ จบพยากรณ์อากาศประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่รับฟังคลิปของนุ้ยจนจบ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย